สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยทรายมีเรื่องมาเล่าอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับประเทศฟินแลนด์ที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะทรายต้องขอบพระคุณจริงๆเลยนะคะ เพื่อนเพื่อนเก่าๆที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจทรายนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจริงๆนะคะ แล้วก็อยากจะบอกสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ เพื่อนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะทำให้ทรายเนี่ยมีกำลังใจทำคลิปต่อไปเยอะเลยล่ะค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ วันนี้เนี่ยทรายจะมาเล่านะคะ เกี่ยวกับสิทธิสิทธิของชาวต่างชาติที่พำนักอยู่ในประเทศฟินแลนด์นะคะ เรามีสิทธิอะไรกันบ้าง ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นสัญชาติฟินแลนด์เนี่ย เรามารับชมกันเลยนะคะไป ก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆเราจะมาพูดเกี่ยวกับสิทธิของเรานั่นเองนะคะ สิทธิเรามีอะไรบ้างหรือว่าภาษาฟินแลนด์เขาจะเรียกว่า oikeudet นั่นเองนะคะ สิทธิของเราเนี่ยเราจะมีการปฏิบัติคนฟินแลนด์นะคะเขาจะปฏิบัติแล้วก็ให้ความเท่าเทียมกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ศาสนาอะไรนะคะ แล้วก็เพศอะไรหรือว่าคุณจะเป็นคนพิการเราจะปฏิบัติเท่าเทียมกันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยมีอิสระในการพูดแล้วก็ความคิดเห็นนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ผู้คนจะได้รับการอนุญาตให้จัดแล้วก็เข้าร่วมในการประชุมหรือว่าเข้าร่วมประท้วงก่อนนะคะ แต่ว่าเอ่อถ้าเกิดว่าคุณเข้าร่วมในการประท้วงนี่คุณต้องเอ่อ แจ้งตำรวจก่อนนะคะ ก่อนที่คุณจะไปเข้าร่วมนั่นเองนะคะ ที่ฟินแลนด์นะคะเขาก็จะไม่มีการทรมานกันนะคะ แล้วก็ไม่มี การตัดสินประหารชีวิตนั่นเองนะคะ แล้วก็ทุกคนก็สามารถเลือกที่อยู่อาศัยได้ แล้วก็ย้ายกันได้อย่างอิสระในฟินแลนด์เลยนะคะ ที่ฟินแลนด์นะคะ ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ในความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเลยนะคะ คุณไม่สามารถเลยนะคะ เพื่อนๆไม่สามารถเข้าไปอ่านจดหมายของผู้อื่นได้นะคะ แล้วก็ไม่มีการไม่สามารถที่จะเข้าไป ฟังโทรศัพท์ของบุคคลอื่นได้เลยนะ ถัดไปเลยนะคะ ทุกคนนะคะสามารถเลือกศาสนาของตนเองได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่เลือกเลยก็ได้เช่นกันนะคะ ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในฟินแลนด์นะคะ อย่างถาวรนะคะ แล้วก็มีอายุครบ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งระดับเทศบาลนะคะเขาก็จะเรียกว่าคนที่มี pysyvä oleskelulupa นั่นเองนะคะ ชาวต่างชาติที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในเทศบาลนะคะ ก็มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งในเทศบาลเช่นกันนะคะ พลเมืองสหภาพยุโรปหรือว่าแปลอีกทีเนี่ยก็คือคนต่างชาติที่มาจากในทวีปยุโรปนะคะ มีภูมิลำเนาพักอาศัยอยู่ในฟินแลนด์ก็สามารถลงทะเบียนเสียงในการเลือกตั้งรัฐสภาของฟินแลนด์ได้นะคะ และพลเมืองของประเทศสหภาพยุโรปนะคะ ก็สามารถ ลงสมัครรับเลือกตั้งในรัฐสภาของประเทศฟินแลนด์ได้ด้วยนะคะ สิ่งต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงภาระผูกพันนะคะ หรือว่าภาษาฟินแลนด์ก็คือว่า velvollisuudet นั่นเองนะคะ ทุกคนที่อาศัยอยู่ในฟินแลนด์นะคะ ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศฟินแลนด์นั่นเองนะคะ เด็กที่อายุประมาณ เจ็ดถึงสิบเจ็ด ปีนะคะ ก็ต้องได้รับการศึกษาภาคบังคับนั่นเอง อย่างเช่น ภาระหน้าที่ในการเรียนนะคะ หลักสูตร พื้นฐานของโรงเรียนให้จบนั่นเองนะคะ ผู้ที่มาทำงานในประเทศฟินแลนด์นะคะ ต้องจ่ายภาษีให้กับประเทศฟินแลนด์นั่นเองนะคะ ทุกคนมีหน้าที่ให้การเป็นพยานในศาลหากพวกเขาถูกเรียกไปนั่นเองนะ พ่อแม่นะคะมีหน้าที่ดูแลลูกนะคะ ทุกคนมีหน้าที่ช่วยเหลือหากเกิดอุบัติเหตุนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถให้ความคิดเห็นกันได้นะคะ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นชาวต่างชาติแล้วคุณเนี่ยสำนักพักเอ่อหรือว่าคุณอาศัยอยู่ในประเทศฟินแลนด์เนี่ยคุณก็ควรรู้เอาไว้นะคะว่าคุณก็มี สิทธิอะไรบ้างนะคะทรายจะมาเล่าเรื่องนะคะ สิทธิของคนฟินแลนด์นะคะ ว่าประเทศเขาเนี่ยคนฟินแลนด์เนี่ยมีสิทธิอะไรบ้าง หรือว่าเพื่อนๆคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศฟินแลนด์แล้วมีสัญชาติฟินแลนด์คุณมีสิทธิอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คุณก็ได้สิทธิในการรับหนังสือเดินทางฟินแลนด์นะคะ หรือว่า passi หรือว่าพาสปอร์ตนั่นเองนะคะ หากคุณอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ คุณก็มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะคะ แล้วก็การเลือกตั้งรัฐสภานะคะ และการลงเป็นประชามตินั่นเองนะคะ แล้วอันสุดท้ายนะคะก็คือภาระผูกพันนะคะ อย่างเช่นนะคะ ภาระผูกพันในการเข้าร่วมป้องกันประเทศนั่นเองนะคะ คุณต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ยคุณก็ต้องไปเกณฑ์ทหารนะคะ แล้วอันสุดท้ายนะคะ ภาระหน้าที่ในการปฏิบัติตามกฎหมายของคนฟินแลนด์นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปทำผิด ในต่างประเทศนะคะ คุณก็สามารถเข้ามา มี ต้องมาตัดสินจำคุกในประเทศฟินแลนด์นั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆวันนี้นะคะทรายก็มาเล่าคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับสิทธิของชาวต่างชาติในฟินแลนด์นะคะ แล้วก็ภาระผูกพันนะคะ ของชาวต่างชาติที่สำนักพักอยู่ในฟินแลนด์นะคะ แล้วก็ ของ คนฟินแลนด์นะสัญชาติฟินแลนด์นั่นเองนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ทรายด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าเนี่ยทรายจะมีอะไรมาเล่าอีกเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกันนะคะ วันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ เฮ้ยปาสวัสดีค่ะ